กินอยู่
ช่องพี่ใบตองน้องติวเตอร์วันนี้จะไปไหนครับ วันนี้จะไป พายายไปซื้อต้นไม้ที่หนองขอน ตลาดต้นไม้ ส่งอุบลที่ใหญ่ที่สุด จะดูว่า จากนี้ไปกี่กิโล
50 กิโล
20 กิโลพอดีจากโน่นมา
เย่แล้วพ่ออยากเอา10 ล้อนะมา
วางเงินระเบิดแล้ว เตรียมว่าเหมาทุเรียนเหรอ
เพราะว่าจองแล้ว
เหมาไปขายลุงเสือ จองหมดแล้วบ่องุ่นองุ่น
องุ่น ปลูกองุ่นดีกว่า
จองนี่คือจองหมดแถวนี่เหรอบ่ครับนี่ คือจองแต่ข้างใน อ๋อ <laughs> นึกว่าจองแล้วหมด มาซื้ออะไร ซื้ออะไรครับ มาซื้ออะไรไปขาย ไปซื้ออะไรไปขายครับวันนี้ จะมาเหมาต้นอะไรไปขาย ต้นอะไรเขาเรียกต้นอะไรยังไม่รู้ชื่อเลย เรียกต้นอะไร
โอ้โหเพียบเลย
นี่ชะอมชะอมชะอมสักมัดไหม
ไม่ดูอยู่
สักขา
สีเดินดีเพียบ เนี่ย
เออสักขางามเลยนี่250
เดินต่อไปเดินต่อไปนะพ่อ
ไผ่ต้นไผ่ก็มี
ตัวอะไรจะเพียบ
สวนชมสวนชมสวน เอาไหมนี่ ปลาขาเอาไหม ชะอมเอาไหมชะอม กูดบ่บ่กูด
มีแล้ว
กูดงามได้รอบนี่ อยากมาไม่จะไม่ซื้ออะไร ไปแล้วสี่ต้นแล้ว
อ่า อ่า
เอาอีหยังนี่ตัวอีหยังมาก่อแก่ <laughs> สิเฮ็ดหยังเอา
ปีดาละ
<laughs> ขี่หลังยังได้ยังได้อยู่ โอ้ เมืองส้ม เนี่ยลงต้นไม้ โอ้เสียหน่อยเจ้าของกิจการลงเองเลย
ร้านใหม่
บ่ไอ้นี่เนาะบ่จ้างลูกน้องเลยเนาะเสียหน่อยลงเองเลย โอ้ ไอ้ นี่ก่อน รถเต็มก่อนเงินยังเหลืออยู่ได้นี่ ที่จริงถ้ารถคันใหญ่กว่านี้ก็สิได้หลายกว่านี้
เชอรี่
เชอรี่บ่
เชอรี่แบบไหนเชอรี่แบบฝรั่งมันบอก
บักฮุงไง ต้นละ20 บาทขายต้นละ20 บาทต้นเล็ก10 บาท
จ้าทำเป็นเชอรี่บ่เป็นสตรอเบอรี่เด้เชอรี่
โมก
80บ่
กิมจูถั่วพู
คือถูกที่ร้านทุกคน
แพงกล้วยเปล่านะครับไปตะไคร้รถ โอ้แวะมาชมได้นะครับ สวนสองตายาย สวนสองตายาย แยกแคนคำ มาสิซอยเลี้ยงซอยขนซุ่มมันหนักนี่บักม่วงนี่
บ่ สีบ่จะเมื่อไปตัดรถ
เอาไปหันลาเอาไปหันลาไอ้ บ่ต้องดอกบ่ต้องเดี๋ยวสิจัดการเองดอก เดี๋ยวสิเลี้ยงต้นไม้อีก
บ่จะเมื่อรถจะเมื่อรถ เพราะว่าแม่สิจัดของออกก่อน
โอ้
ตั้งไว้หน้าร้านยังกินนี่ สมมุติว่าตั้งไว้ริมทางได้ว่า
เอ้าเขาเห็นชัดดิ
แม่น
ใช่ไม่ได้เนาะ
เต็มเนี่ยมาที่นี่เดี๋ยวเสียหน่อยมาขายเองบัดนี้
นั่น
อาทิตย์หนึง
เด้อนั่นข้าวนั่น
ไงอีก500
ไป500แล้ว
แม่บ่เอาไปตัดออก ตัดรถด้วย